สวัสดีครับวันนี้ผมมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับเป็น disc brake alarm นะครับผมเป็นตุนแม่กุญแจล็อกดิสเบรกนะครับตัวนี้นะครับผมตัวเครื่องทำจากสแตนเลสเกรด304นะครับผมเรามาดูกันว่าตัวแม่กุญแจนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมตัวแม่กุญแจนี้มีเสียง alarm นะครับสามารถล็อกได้2ระบบล็อกแบบไม่ให้ alarm หรือว่าล็อกแบบ alarm ก็ได้นะครับได้2อย่างนะครับตัวเสียง alarm จะดัง130เดซิเบลสามารถล็อกความหนาของจานดิสได้6มิลลิเมตรนะครับร่องได้6มิลลิเมตรตัวแบตเตอรี่เป็นลิเธียมนะครับแล้วก็ใช้การกดเพื่อล็อกนะครับตัวเครื่องทำจากสแตนเลสเกรด304นะครับผมมี movement alarm นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเป็น super waterproof นะครับทนน้ำทนแดดแน่นอนนะครับผมสังเกตเวลาเราล็อกนะครับ วิธีการล็อกได้2แบบนะครับผมแบบแรกก็คือกดล็อกตัวนี้ตัวเครื่องจะทำการ alarm นะครับผม จะมีเสียงตอบรับกลับมาก่อนตัวนี้ตัวเครื่องเซ็นเซอร์เนี่ยจะเริ่มจับแล้วสมมุติว่ามีการเขย่านะครับผม ตัวเครื่องจะทำการเตือนก่อน3ครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่หยุดเขย่าจะเป็น alarm นะครับผม ต่อไปเป็นการล็อกแบบไม่ให้เขา alarm นะครับล็อกการแบบล็อกไม่ alarm ก็คือกดลงไปไม่ต้องสุดแล้วก็กดอีก1ครั้งตัวนี้ต่อให้เขย่าหรือว่าอะไรเงี้ยตัวนี้จะไม่ alarm นะครับในกรณีที่ลูกค้าอยากได้ความปลอดภัยเพิ่มนะครับจอดรถไว้ในบ้านนะครับและไม่อยากเสียง alarm ดังนะครับก็คือล็อกเพิ่มอีก1ชั้นนอกจากล็อกคอแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสาธิตการล็อกที่ตัวดิสเบรกนะครับผม อันดับแรกนะครับก็คือเราก็เลือกรูไหนก็ได้ครับที่เราสะดวกนะครับเลือกรูไหนก็ได้ก็ล็อกเข้าไปเลยครับกด1ครั้ง นะครับตัวเครื่องจะมีเสียงตอบรับกลับมาเพื่อเริ่มการทำงานเนาะ ในกรณีมีคนมาเขย่านะครับหรือว่าทำอะไรกับรถนะครับ ตัวเครื่องจะเตือนก่อน3ครั้งนะครับผมถ้าเกิดยังไม่หยุดต่อไปก็จะเป็น alarm ครับ นะครับวิธียกเลิกก็คือเข้าไปถอด ก็คือขโมยตกใจแน่นอนนะครับแล้วก็วิธีการล็อกแบบไม่ alarm นะครับก็คือกด2ครั้งเนาะกดแบบไม่สุดแล้วก็กดสุด ตัวเครื่องจะมีเสียง2ครั้ง ตัวนี้ในการสั่นหรือเขย่า ตัวเครื่องจะไม่ alarm นะครับแต่แม่กุญแจก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม นะครับผมจะไปปลดล็อก นะครับตัวเครื่องทำจากสแตนเลสเกรด304นะครับทนน้ำทนแดดแน่นอนนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ แม่กุญแจล็อกดิส